บอกดอกว่าอยู่
นี่ครับพอแล้วครับ อืม
ไงอุ่นปุ่น
อันต้นนี่คุณครับท่านแม่นก็สิได้ไต่ขึ้นง่านี่นะครับง่ายไงที่ผุบ่วุ่น นั่งเล่นไปเล่นมาครับ ผ่านไปเห็นครับคุณ วันนี้มาหาเลาะเมียมนะครับมื้อนี้ พ่อสิเจอจังห้างงูมื้อนี้ก็ได้ พ่อจังห้างบ่ผ่านไป เอามาเบิ่งกล่องจังหน่อยด้วยนี่ สวัสดีกล่องจังหน่อยเด้อ
สวัสดีครับ อยู่กับช่องมาร์คอิสานลิลลี่ครับ
เว้ยบ่แม่น
ซิตี้
<laughs>
บอกไปก่อนชื่อนักร้องชื่อดัง
ไปครับพานย่างมาหาครับแดดอ่อนครับยังมือแรงนี่ครับบรรยากาศ ทงไงทงหน้าครับ บรรยากาศดีขนาดครับ มื้อนี้ อากาศเย็นๆเลยครับ ไปครับลองหาเบิ่งครับสิพอจะข้างบ่ครับมื้อนี้สิมานบ่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหาโมง แลงแล้วครับ มึงก่อนนี่บ่สิมีบ่ลองมึงดู แนวกันเห็นแล้วก็จังสิทายเด้อครับบัดนี้
บอกดอกว่าอยู่
นี่ครับพอแล้วครับ อืม
ไงอุ่นปุ่น
อันนั้นต้นนี่คุณครับ เห็นมันนอนในกล่องแต่ละ นี่เลยครับระหว่างกลางนี่ ตรงไม้นี่ ไปเบิ่งไกลๆกันเลย โอ้มีงาไตขึ้นพอดีตัวครับ ขั้นแม่นก็สิได้ไตขึ้นงานี่นะครับง่ายไงที่ผุบ่วุ่น หัวน้ำดีครับผมคิดว่า มาลุ้นกันครับว่าสิ เต็มบ่หัวน้ำ ไปครับ จะได้ขึ้นเอาแล้วครับบัดนี้ มันถือควนจังหน่อยแล้วครับพุ่น จุดไล่ยุ่งครับพุ่นแม่แตกขึ้นไปพุ่น หั่งก็อ่อนๆครับ ก็สิได้เอาคือเก่าแหละครับ เพราะว่ามันคนหาหลายครับ ขึ้นรถครับบัดนี้ แม่นบนละไฟเอ้า ก็ดากไว้
โอ้ย
บอกกับเพิ่นนั่นนะ
ห้างนิ่มครับคุณ เห็นไหมครับนี่ควันมันต้องมีควันครับไรยุ่งยุ่งกว่านี้ครับ ห้างอ่อนๆใหม่ๆแต่ว่ายังไม่ลูก มันเป็นเหี่ยวจ้า มันเหี่ยวบ่น่ะ ก็สั่นก็หักมันเลย ลูกลูกเต็มไว้มาก ไม่มาก หัวน้ำหวานเต็มบ่
ลูกเต็มอยู่น้ำหวานหมดเต็มหมดเลย
หัวน้ำหวานก็บ่เต็มปานใดหรอกครับ อย่าลืมเคลียร์แม่มันให้ผมนำ ในวิธีการตัดเอาแล้วครับ หั่งกันอ่อนๆอย่างงาม เคลียร์แม่มัน ครับผมเป็นคนยานนิ่มต้องบอกเพิ่นเคลียร์แม่ออกให้ผมนำ โอ้เคลียร์ออกอีกเห็นบ่น่ะข่อยจับได้จั่งใดน่ะ
เอาเอามาเอาเลยไม่เป็นยังไง
เอาเดี๋ยวลงมาอีกเลยมันผมผมหุ่นไปเว้ย มันเกิดมาเตี่ยพูด
มาทางใต้สิ
เอาเอาไอ้มันเอา
มาทางใต้มาทางใต้เร็วๆมันหนี
เอาไปลองรับบ่ ไม่มีหยังมาหับเลย
เห็นแล้ว
ไปบ่ได้
อ่า โยก เห็นบ่งาไปนี่ข้างกลางเห็นบ่ข้างเทิงนี่ เอาไปเพิ่นเบิ่ง นะครับ มาเต็มปานแดอี ใหม่ๆ
นะครับ หัวน้ำหวานกับหัวใหญ่ครับ ลูกก็เต็มครับนึกว่าห้างไหม
อ๋อ
ตากล้องเฮีย
โอ้ ฮ้อนเด้บาดนี้ เพิ่นเบิ่ง นี่อีกหน่อยนึงก็เต็มแล้วเกือบมันปิดตาแล้ว
ไก่ปิดจังหน่อยพูดลงแล้วปิด
อืม โอ้ยฮ้อนครับ ไปไปลุ้นกันเบิ่ง ได้ให้เพิ่นเบิ่งไกลๆดู
เนี่ยมัน
เออ เห็นบ่ เกสรมันหลาย
หั่งกันเลยไง หั่งมันไงหั่งหน่อยๆแต่ว่าลูกเต็ม
พอดีกินหวานๆนั่นแหละซ้ำนี่
ขี้ก็บ่มีหั่งดีดอก
ไปครับไปถ้าเบิ่งหันต่อไปกันครับ สิพ้อบ่
บ่มีดอกเข้ามา
สิมีอีกจักหั้งบ่
บ่คือ เดี๋ยวก่อนก่อนถ่ายเฮา อ่าแล้วตอนกลับ
พอได้เติมกันเนาะ ไปครับบัดนี้ นี่ครับผ่านขี่รถมาจอดนี่ครับผ่านปลายเห็นครับพุ่นห้างไปใหญ่แบบนี้ครับตัวสูงเติบอยู่พุ่นไอ้มอนดำๆนี่เห็นแล้วครับ ตางาเหงามันหักแล้วครับเหงามันแห้งตายแล้วครับ ตาขั้นเช็ดจังไดเอาจะได้เอามีดฟันเอาแล้วครับ ไปครับ
ต้องโยนลงมาเดี๋ยวโยนลงมา
ถาเบิ้งเลยครับบัดนี้
ไอ้โยนลง
ว่ามันหกเจ็ดเมตรพุ่นแล้วครับพุ่นไปนี่
โอ้ไก่กินเมตรดูไก่แปดเมตรอีกแปด
บ่รู้ละ
เห็น
ประมาณนั้นละ
ประมาณ
เอาสิขึ้นเลยนะครับบัดนี้
ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้เราเลยนะครับ สูงป่านใดแล้วกราบปีน <laughs> ไอ้นี่บ่คือไผหรอกครับ <laughs> ซอยกดไลค์แล้วเนี่ย กดติดตาม กดแชร์ให้เราเนี่ยครับ เห็นไหมเนี่ย ไปดูสีผมนะครับ ดำๆมึนๆนะ กระทาไปเบิ้งตอนเอาลงมาเสร็จกันเลยนะครับ ทิมลงเลยไอ้
บ่ทิ่มร้านที่แตก
ได้แล้วครับ
ออกเด้อ อ้าวแตกกันได้ที่ก็ไม่
โอ้ย ความสวยนี่เป็นหนึ่ง
ใส่เขียวขาบลงไปครับห้างมัน
<laughs>
มีมือจับสูง
ใส่เขียวขับ <laughs> ต้องใส่เขียวให้เป็นประโยชน์ เกือบเฮียแล้วครับครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองลงแล้ว แต่ว่าเขาสิบ่สนใจเกือบสนสนใจคนเดี๋ยวคนเฮียลงมาบ่ธรรมดา
ไปล่ะ
ได้อย่างน้อยหนุ่ม
แค่เห็น
รู้สึกบ้าเหรอเพียงแนวเอ็ด หัวน้ำมันแตกกันได้ ลูกที่จ้อไปไร หัวน้ำมันก็เกือบเต็ม
เอาครับเฮาก็สิมาสรุปกันเนาะครับบัดนี้แบตเตือนแล้วครับ แบตสิเบิดแล้ว ได้สองห้างเนี่ยครับมื้อนี้ครับ มาใส่เวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ
บ้าชั่วโมงละสองห้างตะกี้ชั่วโมงหนึ่งสิบสี่สิบห้าห้าง
<laughs> ตะกี้เนาะ
ได้หาหก
ไปครับบัดนี้ครับนี่แหละครับ
หาหกโล
งามๆเลยครับอ่อนๆพอดีครับ เอาซ้ำนี้พอครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็สิลากันไปเพียงซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับผม